ดิ
เรียบร้อย
ปิดกล้องแม่งปิดกล้องแม่ง
เอ้ยปิดกล้อง ก่อนที่เขาจะเก็บบอลกล้องอยู่วะปิดกล้อง
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไร มึงทำเพื่ออะไร
ทำเพื่อวิดีโอ
การแข่งฟุตบอล มีคนร้องลมร้องไห้ไปแล้วครับจังหวะนี้
เด็กชายปิติกรปิติการค่ะ ผู้ปกครองมารับแล้วค่ะ
มีการช่วยเหลือกันด้วย มีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้น
อะไรยูทูบจริงไหมนี่
จังหวะนี้ก็ ยิงเข้าจุดโทษ เกิดการด่ากันว่าทำไมเล่นไม่ดี
นี่มันถ่ายยูทูบอยู่
แล้วถ่ายวิดีโอต้องเอาไปลง
โอ้แล้วแม่ง
สนุก
ยืนหน้าตรงโค้งกระจังไก่
ยืนหน้าตรงโค้งกระจันไก่เหี้ย
ไอ้บอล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 ฉายไปที่บอลฉายไปที่บอลอย่างเดียว
ยืนหน้าตรงกระ
ฉายไปที่บอล ฉายไปที่บอลอย่างเดียวฉายไปที่บอล
เฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ครับมันจะใส่ผมแล้วครับ
เอ้ย
โอ้ จังหวะนี้สีฟ้าและสีขาวกำลังเลือก
เออสีฟ้าแล้ว
ทีมประเทศไทยสู้กับทีมประเทศญี่ปุ่นสีฟ้า ระหว่างนี้ครับกำลังย่อย่อเพื่อจับลูกบอล
จังหวะนี้นะครับมีคนเข้ามาสกัดได้นะ
นี่ครับสกัดครับสีขาวประเทศไทยสกัดครับแต่ญี่ปุ่นก็จับได้
จังหวะนี้ครับ ได้หนึ่ง
ยังยิงไม่ได้สักนัดเลยนะครับ
มึงมึงก็โม้เก่งจังเจอ
แล้วมึงเป็นอย่างนี้
เก็บบอลเก็บบอลได้เลยค่ะ นักเรียนเก็บบอลได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ
งั้นขอลากันแค่นี้